ทุกคนวันนี้นะคะ ช่องน้าหนุ่ยคุ้ยครัวนะคะ ก็ตามคำขอเลยนะคะ เราจะถ่ายตอนที่ยกหญ้าขึ้นให้ดูนะคะ รอบที่แล้วก็คือเราไม่ได้ถ่ายทอดสดตรงตอนที่ยกหญ้ากอนี้ขึ้นนะคะ โดยใช้รอกผูกกับต้นมะขามต้นนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ ตอนนี้น้าหนุ่ยนะคะ กับตาเอ็นนะคะ ตาเอ็นใจดีกับน้าหนุ่ยนะคะกำลังชักรอกกันอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ วิธีการนะคะที่เราเอาหญ้านะคะขึ้นจากน้ำนะคะหญ้ากอใหญ่นะคะขึ้นจากน้ำก็คือใช้รอกนะคะ ไม่มีอะไร เปลี่ยนช่องแล้วก็เอาเก้าอี้มานั่ง <laughs> นะคะ ก็คือที่ต้นมะพร้าวค่ะ ที่สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เป็นรอกนะคะรอกโซ่ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นรอกโซ่ เราก็มัดไว้ที่ต้นมะพร้าวแบบนี้ โดยใช้ตรงรอกนะคะ ตรงรอกเลยสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ที่มัดกับต้นไม้นะคะ ที่มัดกับต้นมะพร้าว เป็นสายพานนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะ ที่คุณตาทิ้งลงไปเป็นสมอบกค่ะ สมอบกค่ะ สมอบกมีวิธีการทำคุณตาสอนไว้แล้วนะคะ ที่ช่องตาเอ็นใจดีนะคะ ตาทำให้ดูอยู่ เป็นสมอบกนะคะ โยนลงไปเกี่ยวหญ้า โยนลงไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับหญ้าตรงนั้น เสร็จแล้วก็เราก็ลากชักโซ่ค่ะ ชักรอกโซ่ค่ะ นี่นะคะ ตอนเอาขึ้น ตามคำขอนะคะ ที่เพื่อนขอมานะคะ ว่าอยากดูตอนที่ดึงขึ้นจริงๆว่าขณะที่ดึงขึ้นนะคะทำยังไงนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะรอกโซ่นะคะ พอเราดึงไปหมดแล้วหมดโซ่แล้วนะคะ เราก็ต้องกลับโซ่ค่ะ ตอนนี้กำลังกลับโซ่อยู่ ตรงรอกโซ่นะคะ ก็จะมีโซ่ยาวประมาณ 2 เมตรนะคะ ไว้เกี่ยวค่ะ แล้วตาก็ใช้สมอบกค่ะ เนี่ยที่สมอบกที่อยู่ในมือตาตอนนี้ค่ะ โยนค่ะ โยนลงไปในน้ำค่ะ เพื่อให้เกาะ เพื่อให้ดึง เพื่อรวบค่ะ เพื่อรวบหญ้าค่ะ เพื่อดึงหญ้า เพื่อเกาะหญ้าให้ดึงขึ้นไป เสร็จแล้วตาจะเอาโซ่นะคะ เดี๋ยวตาจะไปหยิบโซ่ที่อยู่ในรอกที่รอกนะคะ มาเกี่ยวค่ะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวค่ะ เกี่ยวแล้วตาก็จะดึงให้แน่น ให้ตึงค่ะ คือตาจะใช้สมอบกที่เชือกเส้นใหญ่มากค่ะ น่าจะ4 มิลหรือ5 มิล หรือว่าอาจจะ10 มิลนะคะ อ๋อ ใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่านั้น อาจจะ10 หรือ20 มิลประมาณนี้ค่ะ คือเส้นใหญ่มากลืมไป เนี่ยค่ะ แล้วตาก็จะดึงให้แน่นแบบนี้ ปล่อยโซ่มาแล้วก็ดึงให้แน่นก่อน อันนี้คือกำลังปล่อยโซ่นะคะ นี่คือกำลังปล่อยโซ่ค่ะ ปล่อยโซ่มาให้นั่นแล้วก็ให้หมดนะคะ แล้วตาก็ผูกให้แน่น เสร็จแล้วน้าหนุ่ยนะคะ น้าหนุ่ยตุ๊กตุ้ยนะคะ ก็จะดึงค่ะ ดึงโซ่เพื่อลาก ตอนนี้ก็คือกอ จะเอากอแค่เล็กๆ ที่เล็กๆนะคะ ที่อยู่ข้างบนแล้ว ที่ตัดออกไป ขึ้นข้างบนก่อนนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว ขยับแล้ว หญ้าขยับขึ้นแล้วค่ะ สีน้ำเงินที่อยู่ตรงต้นไม้ค่ะ คือรอก น้าหนุ่ยกำลังชักโซ่อยู่ แล้วตอนนี้หญ้าที่เรายกขึ้นนะคะ ก็กำลังขยับขึ้นอยู่ ขยับขึ้นสูงแล้วค่ะ อ้าว ธูปไปด้วย ต้นธูปขยับด้วย ลอยเข้าไปแล้ว ต้นธูปลอยเข้าไปแล้ว สวัสดีทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ นี้เราดึงหญ้าขึ้นจากน้ำค่ะ จากนาบัวค่ะ เพื่อที่จะให้บัวออกดอกนะคะ ตอนนี้ก็คือมีหญ้าเต็มอยู่แบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งเราทำไปแล้ว ตอนนี้ที่เหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้ ขึ้นไปแล้วค่ะ ต้นธูปก็ขยับขึ้นไปด้วย อ้าว ถอย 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 หญ้าก็ถอยออกด้วย หญ้ากอใหญ่ถอยออกด้วย ย้ายที่สมอบกนะคะ ย้ายที่เสียบสมอบกเพื่อที่จะ ดึงอีกด้านหนึ่งขึ้น พลิกกลับด้าน ตาข่มไว้กำลังขึ้นนะ เพราะว่าถ้าไม่ข่มไว้ สมอบกจะไม่ค่อยติด หญ้าจะหลุด ไอ้สมอบกจะหลุดจากหญ้า ข่มไว้ ขยับขึ้นแล้ว ย้ายที่อีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาฝั่งนี้ขึ้น อย่างนี้แน่ๆเลย หรือว่าจะฝั่งไหน อ๋อ สมอบอกมีสองอัน เห็นไหมคะว่าหญ้าขึ้นสูงแล้ว ขออนุญาตทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้หญ้าขึ้นแบบสูงมากแล้วนะคะ นี่นะคะ กองนี้นะคะ ขึ้นกองประมาณเท่านี้ ก็เหลืออีกเยอะเลย แต่เดี๋ยวมีเวลานะคะ ก็จะมาไลฟ์สดให้ดูกันอีกทีนึง มา stream ให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเราใช้รอกโซ่นะคะ ผูกกับต้นมะพร้าวค่ะ ผูกกับต้นมะพร้าวโดยใช้สายพานค่ะ ใช้สายพานนะคะ ใช้สายพานผูกกับมะพร้าวค่ะ ตรงนี้เนี่ยสูงขึ้นมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้าหนุ่ยคุ้ยครัวนะคะ แล้วก็ ตาเอ็นใจดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปไลฟ์สดในช่องของตาเอ็นใจดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ